สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ พามาเยี่ยมชมนะครับ หน้าผาพญากูปรี มาอยู่ศรีสะเกษกระดนแล้วครับพี่น้องพึ่งสีผ้าลงมานะครับเป็นหน้าผาตรงนี้นะครับหน้าผาสูงครับด้านบนครับพี่น้อง นะครับ ด้านบนที่ผมยืนข้างบนแล้วก็ย่างลงมา ตรงบันไดนะครับมีบันไดลงมาครับพี่น้อง ข้างหน้าเป็นบันไดที่ เดินลงมานะครับ ฝีมือ มนุษย์เฮาเนี่ยนะครับเป็นผู้สร้างบันได ให้ลงมาเยี่ยมชมข้างล่างครับ เป็นบันไดย่างขึ้นไปบันไดก็ย่างขึ้นนะครับ เป็นนาผา นะครับเป็นโขดหินยื่นออกมานะครับเป็นโขดหินยื่นออกมาข้างล่างเป็นเหมือนถ้ำครับพี่น้อง ครับเป็นเหมือนถ้ำ สามารถลบฝ่าลบฝนได้ นะครับ น่าจะมีครูบาอาจารย์เพิ่นมา จำสงจำศีลคือกันนะครับพี่น้องแถวนี้ วันนี้ที่พาขึ้นไปนะครับเดี๋ยวย่างขึ้นไปข้างบน มือเนี่ยจังหน่อย เพราะว่าข้างบนจะเป็นน้ำนะครับน้ำฝนตกลงมานะครับเห็นน้ำฝนหยดย่อยลงมานะครับ บันไดย่างก็สิลื่น บันไดย่างสิมื่นๆเนี่ยเด้อครับพี่น้อง จับดีๆ <laughs> ผู้ใดลงมายังผมนี่ก็มือเนื่อน ครับจับ บันไดย่างดีๆนะครับ โอ้ย นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ลงมากก็ย่างยากอยู่เด้ ผมปะนะครับพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ข้างล่าง ครับเป็นบันไดลงไปอยู่ มีขอนไม้ควางมาสั่น เออน่าสิพึ่งหักลง พึ่งหักบ่ อย่างระมัดระวังนะพี่น้อง ที่นี่เนาะ คือบ่จะคือบ่ล่ะบัดนี้ เออ ข้ามมาได้สิลงไปได้เลิกอีกบันไดนี่ ขอนไม้ครับควงข้างทางเลย นะครับยังดีนะโอ้ โหเด้อครับพี่น้อง ย่างมาได้ก็ต้องก้มลงมาแบบนี้ อ่ะก้มลงมาแบบอ๋อ มาแล้วมาแล้วไปเบิ่งว่าสิสุดไปไกลได้ส่ำใด ทางย่างตรงนี้ นะครับต้องขออนุญาตนะครับ ถ้า พ่อแม่ เอฟ ซี เยี่ยมชมนะครับ พื้นที่ป่า จังหวัดศรีสะเกษถือว่าเป็นการเผยแพร่ นะครับ เผยแพร่ธรรมชาติ ของบ้านเฮา เป็นเหมือนเสียงน้ำตกว่าสันพี่น้อง พาไปเบิ่ง นะครับ แม่น้ำตกบ่ น้ำตกหรือน้ำฝนน้อยเนาะ หมื่นนะครับหมื่นลื่นลื่นลื่น ครั้งแรกคือกันได้พามานี่ เปียวๆอยู่เลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นจังได โอ้ น้ำฝน นะครับ เสียงน้ำฝนตกลงมานะครับ พี่น้อง น้ำฝนตามโขดหิน แถวนั้นนะครับสไลด์ลงมาเสียงคือ ธรรมชาติน้ำตกบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง ด้านล่างก็คือทรงเป็นน้ำตกอยู่ นั่นแม่นดีๆนะครับ เป็นคลองธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องด้านล่าง ด้านล่างครับเป็น น้ำตกฝุ่นๆนะครับนี่ถือว่าฝนตกบ่แห้งปานใด นะครับตกบ่แห้งปานใดก็ยังมี น้ำไหลนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง น้ำไหลตอดทอดทอดทอดลงมาพุ่นนะครับจริงๆเป็นเป็นเขาสูงขึ้นไปคุณ ภูเขาสูงลงไป ขึ้นไปข้างบนนะครับน้ำมีน้ำตกลงมาจังหน่อยหนึ่งตกลงมาผ่าน ผ่านสะพานที่ผมยืนอยู่นี่แหละครับ ผ่านสะพานที่ผมยืนอยู่นี่ นะครับ ที่ไหลลงไปแม่น้ำที่เคยเห็นอยู่ข้างบน นะครับแม่น้ำที่เห็นเห็นอยู่ข้างบนนี่แหละครับ แต่ว่าวันนี้มีทางขึ้นอีกดิ มีทางขึ้นขึ้นไปทางนี้ ทางที่ไปทะลุทางไหนเนาะ ไปเบิ่งบ่ ไปเบิ่งบ่ โอ้ย คือบ่เนาะพี่น้อง ที่ขึ้นไปฮอดเขาลูกใดเนาะวันนี้เนาะ ไปฮอดไสอีกเนาะวันนี้เนาะ ครับเป็นแม่น้ำเพิ่นบอกว่าเป็นแม่น้ำแต่ว่าตรงนี้เป็น มื่นจังหน่อยเด้อพี่น้อง อืม ห่วยห่วยห่วยอย่าเกาะกันไปเครือกระไดก็ตกใจเบิด <laughs> เครือมันแกเกาะแขนไหม ตกใจเบิด เออ เออ เครือมาเกาะแขนด้วยพี่น้อง เบิ่ง ทางขึ้นสิเป็นคนเกี่ยวหักแต่ คนเกี่ยวปะ โอ้ยคือไปคุณไหม ทะลุถนนใหญ่มาหน่อยเนาะ ทะลุถนนใหญ่บ่นี่ คือบ่นี่ ฮะ เอาเอา ย่างกันเบิ่ง ทะลุ ทะลุใส่เนาะ เฮ้ยคือส่งเมื่อย <laughs> ต้องมี กำลังวังชามี แห้งจังหน่อยเด้อพี่น้อง เอามาขวดวินขวดหินเหรอ โอ้ยออกมาก่อน โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ไปสุดใส่เนาะบัดนี้สุดใส่บัดนี้ บ่ได้ไก่เด้ เฮ้ยเมื่อย สำนี่ก็เมื่อย เหมาะสำหรับคนที่นักเดินป่า อาชีพเนาะ ผมกับบ่แม่นนักเดินป่าอาชีพ เบิดปีที่ศาสตร์เฮ็ดงานโรงงานครับพี่น้อง โดนๆมาเห็นธรรมชาติก็อยากย่างจักหน่อย แต่ว่า โอ้ยคือเมื่อยแท้ <laughs> เมื่อยแฮง เบิดเนื้อเบิดแห้ง ขึ้นทะลุฮอดใส่น้อยเนาะ ทะลุฮอดใส่เนาะบัดนี้ โอ้ยคือบ่ดิ โอ้ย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 เนาะ มีแห้งมีแห้งทะลุฮอดเขาบ่ ขึ้นเขาออกถนนในวะไหนเนาะพี่น้อง บ่เคยมาจักเทื่อ คือไกลแท้บัด สุดบ่ บ่ทันสุด เป็นถ้ำบ่พี่น้อง นะครับ ครับ ด้านหน้านะครับ เป็น โขดหินหุบเขา นะครับทางยางกับไปไปอีกไกลเติบ นะครับแต่ว่า มาผู้เดียว นะครับกับบ่รู้ว่า ทางมันสิทะลุไปทางไหนไปทะลุฮอด ประเทศเพื่อนบ้านก็บอกเขาจักนะ เออ จะเป็นวัดบ่ เป็นวัดบ่คือเห็นมีระฆัง นะครับพี่น้อง เป็นวัด นะครับ เป็นอาสมครูบาอาจารย์ ของผม นะครับมีโขดหิน ครับ นี่นะครับตาม ธรรมชาติวิถีชีวิต ของคนกรุง เขามา ในป่าในเขาพี่น้องมีระฆังพร้อม นะครับข้างในน่าสิเป็น สำนักปฏิบัติธรรมของครูบาอาจารย์ แม่นบ่ครับพี่น้อง โอ้ขึ้นไปข้างบนอีกสูงเติบไปครับพี่น้องจังสิ ขึ้นไปข้างบนได้ เอาครับ ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง